สวัสดีครับ รุ่งสางนะครับวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนประจำวันกันนะครับพี่น้อง จากภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นแนวคำตอบนะฮะของพี่น้องชาวอีสานล่าง อย่างในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีบางส่วนนะฮะที่ยังคงกระหน่ำคอมเมนต์กันแบบหงุดหงิดนะ เข้ามาว่ารอฝนอยู่ทุกวันแล้วไม่ตกสักทีฝนมันน้อยไม่พอยาไส้ว่างั้นเถอะครับ ซึ่งกลุ่มจังหวัดข้างต้นของอีสานล่างนี้ก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับพี่น้องที่มีปัญหา ในเรื่องของทิศทางลมมรสุมหอบความชื้นหรือลมระดับล่างนะฮะเหมือนกับในพื้นที่ของภาคกลาง ภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนั่นแหละครับเช่นกัน ทั้งนี้การกระจายตัวตกของฝนในพื้นที่แบบวงกว้างนะฮะนั้นของพื้นที่อีสานล่างนั้นต้องอาศัยการเหนี่ยวนำความชื้นนะครับพี่น้องจากกระแสลมระดับบนเข้าช่วยนั่นเอง โดยฝนในระยะสั้นๆนะฮะที่จะถึงนี้ที่ถามว่ารอฝนอีกเมื่อไหร่แล้วผมก็เห็นฝนในระยะสั้นๆนี้ก็ได้แก่ภาพที่เห็นเนี่ยฮะ เป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนนะฮะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปคือวันพรุ่งนี้นะฮะ พี่น้องจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยฮะด้านล่างตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะฮะก็จะมีการเคลื่อนเข้ามาของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก นำความชื้นนะฮะเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้แล้วก็บางส่วนก็ไหลขึ้นไปทางพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็พื้นที่อีสานตอนล่างเห็นไหมครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะฝนจะเริ่มกลับมาตกบ้างนะฮะตกดีขึ้นบ้างครับ สำหรับพื้นที่อีสานตอนล่าง ทั้งการได้รับการเหนี่ยวนำความชื้นจากคลื่นกระแสลมตะวันออกบางส่วนและก็บางส่วนก็อาจจะเกิดจากแนว convergence หรือการปะทะศอกของกระแสลมระดับบน ในพื้นที่นะครับ ถามว่าฝนจะหนักไหมจะมากจะน้อยตอบได้เลยนะครับพี่น้องฝนยังคงไม่มากครับฝนยังคงเม็ดไม่ใหญ่ครับอยู่ในระดับเล็กน้อยขึ้นไปเพราะว่าจะถูกกวนตลอดเวลาจาก มวลอากาศเย็นนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ภาพนี้ครับในวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยยังคงมีมวลอากาศเย็นลงมากวนตลอดเวลาเลย ตามภาพนี้ครับ ฝนก็จะออกทรงเหมือนที่คลื่นกระแสลมที่เคลื่อนเข้ามาครั้งก่อนตอนก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนจำ มิถุนายนก็เดือนที่แล้วจำกันได้ไหมครับพี่น้อง นะย้ำอีกทีนะครับฝนเม็ดโตๆต้องกลางเดือนไปนะฮะต้องกลางเดือนไปแล้วครับความกดอากาศสูงที่เข้ามากวนนั้นเขาก็จะลดลงไปนะฮะเหลือความกดต่ำเยอะ นะในพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านเรา ก็จะได้ฝนเม็ดใหญ่หน่อย ทั้งนี้ถ้าคลื่นกระแสลมตะวันออกไม่ถอดใจหนีไปซะก่อนนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยครับแต่คงไม่ไปคงตามนี้แหละครับ คลื่นกระแสลมก็คงมาตามนี้พี่น้องอีสานล่างก็วางแผนรอกันด้วยใจร่มๆนะครับ ฝนนะครับฝนพี่น้องไม่ใช่พิซซ่านะฮะที่สั่งเมื่อไหร่เขาก็จะมาส่งเมื่อนั้นนะฮะจะไปบังคับให้เขาตกก็ไม่ได้นะใช้เงินซื้อยังไม่ได้เลยพี่น้องฝนเนี่ยครับ แล้วเราเราท่านท่านก็ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับ บ้านเรานั้นอยู่ในเขตมรสุมร้อนชื้นนะฮะมรสุมร้อนชื้นภายใต้เส้นละติจูดสามสิบองศาเหนือและใต้นะครับ เห็นไหมครับตามภาพนี้ฮะการคาดหมายลักษณะอากาศโดยเฉพาะการตกของฝนนั้นยากนะฮะเปอร์เซ็นต์การผิดพลาดเยอะ โดยเฉพาะการตกของฝนเนี่ยครับผิดพลาดเยอะเพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่ามีปัจจัยตัวแปรมากมายฮะหลายอย่างทั้งมวลอากาศอุณหภูมิความชื้นและก็ที่สำคัญเลยหลักๆเลยนะฮะอยู่ที่ไหนครับมาเฟียครับ มาเฟียนั่นก็คือกระแสลมนั่นเองนะฮะกระแสลมเป็นหลักนะฮะ ไม่เหมือนประเทศในทวีปเอเชียด้วยกันนะฮะที่เขาอยู่ทางด้านบนนะฮะบนเหนือเส้นละติจูดที่สามสิบ อย่างประเทศจีนเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นเขตอบอุ่นนั่นเขาเรียกว่าเขตอบอุ่นนะครับการคาดหมายลักษณะอากาศเขาก็จะใช้การวิเคราะห์ การเคลื่อนที่ของมวลอากาศนะฮะมวลอากาศกดสูงกดต่ำเนี่ยครับพี่น้องเป็นหลักนะฮะ จึงมีความแม่นยำกว่าบ้านเรานะฮะเพราะบ้านเขานั้นไม่มีลมมรสุมและลมตะวันออกนะฮะลมค้าตะวันออกนะครับ ซึ่งมวลอากาศนั้นเวลาเคลื่อนที่ไปเขาก็จะไม่ค่อยดิ้นไม่ค่อยดื้อสวิงไปมาเหมือนกระแสลมนั่นเองนะฮะ ก็มีพี่น้องสาวสองสามท่านนะเคยเข้ามาบอกว่าอุตุไทยสู้อุตุญี่ปุ่นไม่ได้นะฮะของเขาแม่นกว่าเยอะ อันนี้ก็จริงเพียงบางส่วนนะครับพี่น้องผมว่าจริงเพียงบางส่วนซึ่งที่เห็นเห็นยอมรับได้นั่นก็คือแท็กเส้นทางพายุของ เจ เอ็ม เอ นะก็แม่น แต่ถ้าเป็นเรื่องการคาดหมายปริมาณฝนนั้นก็ไม่ได้แม่นยำไปกว่ากันหรอกครับถ้ามาคาดหมายฝนในบ้านเราเนี่ยครับถามว่าผมรู้ได้ยังไงครับก็ผมดูเกือบทุกวันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมดูเกือบเกือบอยู่ทุกวันเลยอันนี้เป็นโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ เจ เอ็ม เอ หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น เขาก็คาดการณ์อยู่ทุกวันผมก็ดูทุกวันก็เชื่อได้ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง ห้าสิบ ห้าสิบ เช่นกันนะฮะโดยสำนักพยากรณ์ที่คาดหมายฝนแม่นสุดจากสถิติก็ ก็เป็น อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่ผมให้พี่น้องดูกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละครับ ใกล้เคียงสุดแล้วนะครับเต็มที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางวันก็เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเราก็ต้องดูการขยับของกระแสลมนะฮะประกอบด้วยถึงจะพอที่จะเข้าใกล้ได้นะฮะพอเข้าใจนะครับพี่น้อง สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้จากภาพนะฮะเป็นพื้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะชั้นฐานฝน แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลพัดปกคลุม ตอนบนในทุกภาคเห็นไหมครับพี่น้องด้วยกำลังอ่อนเลยฮะวันนี้กำลังอ่อนโดยทั่วไป โดยในพื้นที่ภาคใต้พัดผ่านด้วยกำลังปานกลางนะฮะแต่ทางลมเป็นไงครับพี่น้องเอียงลงนะ เอียงลงทางขวาซึ่งนั่นก็เหตุเพราะว่ายังคงมีลิ่มความกดอากาศสูงจากบริเวณขั้วโลกใต้นะขึ้นมาปกคลุมเหมือนเดิมนะในทุกวัน โดยในภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะฮะเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทั้งตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคเช่นกันนะฮะและในพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นลมระดับบนที่มีทิศทางมาจากตะวันตกเห็นไหมครับพี่น้องซ้ายมือพัดยกขึ้นไปผ่านพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างก็เป็นทางลมมาจากทางด้านตะวันออกนะฮะแต่พัดผ่านด้วยกำลังอ่อนมากอ่อนมากนั่นเอง เมื่อกระแสลมทั้งสองระดับนะฮะและก็การเคลื่อนของมวลอากาศนะฮะของมวลอากาศที่เป็นปัจจัยสำคัญในการ control สภาวะอากาศบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้อง ก็ด้วยทิศทางของลมระดับบนนะในวันนี้ที่ยังเป็นทิศตะวันออกนะฮะ ยังคงเป็นลมที่พัดเสริมความชื้นเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะฮะดังนั้นวันนี้การยกตัวตกของฝนยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะครับในทุกภาคทางตอนบนของไทยเรานะฮะ แต่การกระจายตัวตกนะก็จะลดลงกว่าเดิมไปเยอะเลยครับแล้วก็เม็ดเล็กกว่าเดิม ฮะเป็นฝนระดับเล็กน้อยขึ้นไปเสียเป็นส่วนใหญ่ฮะก็เนื่องจากว่าลมมรสุมนั้นพัดด้วยกำลังอ่อน และก็มีการสวิงของความกดอากาศสูงเข้ามาในพื้นที่กวนเข้ามาด้วยนะฮะ โดยในพื้นที่ภาคใต้ก็เช่นกันนะก็มีลิ่มความกดอากาศสูงปกคลุมนะฮะแม้มีลมตะวันออกเสริม ด้วย ด้วยกำลังอ่อนก็จะมีฝนเพียงบางพื้นที่บางจังหวัดเท่านั้นนะฮะ โดยการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะวันที่ หก กรกฎาคมไปถึง เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม โดยในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตาก พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ พื้นที่ภาคกลางนะพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้เป็นแห่งๆนะพี่น้องไม่เต็มจังหวัดนะครับ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว จันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝน ฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้เป็นแห่งๆบริเวณแขวงไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์ บริคำไซสวรรณเขตสารวัน คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ